พ่อใหญ่เหี่ยวเจ้ามาตีดินแปลงนี่แหมแล้วล่ะสิได้ปลูกพร้อมกันเบิ่งดูมีแต่ก้อนใหญ่ๆขี้ดินก็ได้
เออเดี๋ยวแปลงนี้แล้วซะก่อนอย่าฟ้าวไปเฮ็ดมันแปลงนั่นไปไปลากสายยางมาไปหดน้ำให้มันซุ่มซะก่อน
สายยางจังได้กอกเจ้ามันก็เสียล่ะข้อมันนั่นไปเปลี่ยนละแม่
ห่วยคือหลายแนวแต่ว่าตกลงแปลงนี่เจ้าสิปลูกหยังล่ะ
อันนี้ผักกาดเขียวปีอันนั้นก็หอมบัว ฟากไปนั่นก็กระเทียมแปลงพุ่นก็สลัดเจ้าโทรไปสร้างบุญมาฟาดโกกับบุญมามีฟอร์ดมาไว้เนี่ยศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ของบุญมาพันดวงนั่นพอมันแตกมีใบเขียวขึ้นมาล่ะก็สิได้ฉีดเลย
เออแม่นเลยแหละเนาะใส่ดีตัว
ห่วยเดี๋ยวนี้มันจักโมงเหรอฮะว่าแม่นบ่ายหรอบ่พ่อใหญ่เหี่ยว
จักแล้วสิบ่ซ้ำมื้อวานนี่บ่
เอา ก็เข้าใจอยู่มื้อนี้ซ้ำใดมื้อวานมันก็ซ้ำกันนั่นล่ะเท่าห่านี่แหมข่อยย้านเจ้าหิวข้าวหะนะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องซั่นตัวบ่กินข้าวสิมีแฮงเฮ็ดงานซั่นบ่
โอ้ยว่าไปอีกแล้วเจ้าก็ได้กองทัพไสยังสิเดินด้วยท้องเดี๋ยวนี้
เอ้าท่านกองทัพบ่ได้เดินด้วยท้องแล้วมันสิเดินด้วยหยังซั่น
ก็เดินด้วยขาซั่นตัว
นั่นแล้วเว้ย เดินด้วยขา
เอ้าก็แม่นนั่นตัวสิมีไปคืองูนี่บ่ ข้าซั่นก็จูบดินไปคือบักหอยนี่
วือ โอ้ยมันเป็นคำสุภาษิตโบราณเขาเจ้านี่ก็จะแม่นบ่เข้าใจเนาะสิตายบ่คือสิให้เมไปคือโง่พุ่น กองทัพเดินด้วยท้องนั่นหมายความว่าคันบ่ได้กินข้าวกินน้ำมันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ มันก็ตายเท่านั้นตัวคนเข้าใจแล้วบ่บาดนี่อย่าปึกหลาย
เอา จักแล้ว